คุณพีพีศิลถามว่าพี่ครับ DI Box ช่วยอะไรบ้างครับไอพี่ปัดคิดว่า DI Box ช่วยอะไร
ช่วย DI Box เหรอผมว่ามันก็ช่วยนะถ้าเป็นงานงานใหญ่นะครับเวทีใหญ่ คือไม่ต้องพลุงพลัง ในการเชื่อมโยงสายให้มันมากอะครับ
อืม
คือไม่ต้องลากต้องเออนักดนตรีต้อง เอาสายแจ็คไปลากไปนู่น ไปนี่อ่า
คือลากไป mix ไป mix
อ่าใช่ใช่เพื่อได้ลากไป
อย่างเงี้ยครับ
mix ใช่ครับถ้าในในการแสดงสดที่เวทีใหญ่มากนะ
อืม
ถึงกระทั่งมี mix ข้างเวทีก่อนไปส่ง mix ใหญ่นะครับ ใช่ไหมผมว่ามันง่าย
อืม อืม แล้วไงต่อ
เออตอบง่ายเกินไปไหมอ่าคุณเบนว่าไง
เดี๋ยวคือไออ่า เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผม คือไอไอ DI Box เนี่ยมันมันจริงๆแล้วมันคือที่พี่ปัดพูดอ่ะมันมันก็เป็นมันก็เป็นไอมันก็เป็นประโยชน์ของมันอันนึงแหละ ก็คือพ่วงกันไปอ่ะเสียบแต่จริงๆแล้วสังเกตไหมพี่ปัดไปเล่นที่ไหนอ่ะ ซาวไม่ชอบให้เสียบเข้า ดี ไอ พี่คิดว่าทำไม เห็นนะซาวไม่ชอบให้เสียบเข้า ดี ไอ ถูกป่ะ
อ๋อ
เออทำไมทำไมทำไมมันไม่ใช้ไมค์จ่อทำไมมันไม่ไม่เอาไม่ให้ลง
โอเค
mix หรือว่าไม่ให้อะไรเงี้ยทำทำไมทำไมพี่คิดว่าซาวมันชอบไปเข้าให้ลง ดี ไอ
คือง่ายมั้งสำหรับคนทำ mix มั้งอันนี้อันนี้ในความคิดผมนะ
อ่า
อ่าในคนทำ sound ก็คือมันง่ายก็คือปรุงง่าย
เออ อ่าใช่ใช่
อ่าปรุงง่ายปรุงง่ายสำหรับเขา
ใช่เพราะว่าอ่านั่นแหละมันมันด้วยจริงๆประโยชน์มันเยอะเราจะบอกว่าประโยชน์มันคืออะไรอย่างเดียวไม่ได้แต่ว่า หลักการอีกอันหนึ่งอีกมีประโยชน์อีกอันหนึ่งก็คือสมมติว่าสัญญาณเราเข้าไปแค่จิ๋วเดียวเนี่ยมันก็จะไปขยายตามสเปคของ
อืม
ดี ไอ นั้น
อืม
หรือว่าเอาบนง่ายๆแล้วก็คิดแบบโง่ๆก็ได้เป็นตัวเลขก็ได้สมมุติว่าสเปคของ ดี ไอ มาขยายสัญญาณ ยี่สิบห้า แต่กีตาร์เรามา สิบ
อือฮึ
มันก็จะขยายขึ้นให้ หรือถ้ากีตาร์เราแม่งแรงจัดกีตาร์เรามา ห้าสิบแม่งก็จะให้เดี๋ยวมันก็จะ
ดรอป
drop ลงมาเป็นเท่าที่มันแล้วหลังจากนั้นมันก็จะทำคือถ้าถ้าถ้า คือมันเป็นความคุ้นเคยอ่ะนึกออกปะเคยปรับไปที่เท่านี้ดึงเคยดึงแหลมออกพุ่งแล้วมันก็จะออกมาตามที่มันที่เขาคุ้นเคยมันก็ง่ายมันก็ปรับง่าย
อือฮึ
เพราะว่าเขาคุ้นเคย แต่แล้วก็ความกระชากความต่างต่างๆนานาเนี่ยมันจะไม่เกิดถ้าอย่างถ้าไมค์อย่างเงี้ยจ่อกีตาร์เงี้ยมันจะกระชากไง อ่ามันมีการกระชากมีลงเดี๋ยวบางพอดนตรีไปเร่งไปอะไรเงี้ยมันก็จะมีการขึ้นตามมือตามทุกอย่างมันมันควบคุมไม่ได้ อ่าทั้งหมดอะไรเงี้ย แต่ว่าผมก็จะไม่ชอบตลอด ดี ไอ เพราะว่ามันก็จะบื้อๆแต่ก็แล้วแต่สไตล์เพลงนะแล้วแต่สไตล์เพลง
อ๋อใช่ใช่
แล้วแต่สไตล์เพลง
ส่วนถ้าส่วนใหญ่จริงๆเนี่ยถ้ากีตาร์เนี่ยเราก็จะไปเข้าหน้าตู้อยู่แล้วเราก็จะแบกตู้เราไปถ้าในเวทีใหญ่นะครับ ในเวทีใหญ่จะแบกตู้กันไป
ผมก็แบกหมดใหญ่เล็กอะผมแบกหมดอะ
แบกแบกต้องแบกหมดแหละ ก็คือ เนาะ พูดยะพูดลำบากอ่ะ
อืม เพราะว่ามัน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 คือส่วนหนึ่งของเราอะก็แล้วแต่นะใครจะขยันหรือจะไม่ขยันก็แล้วแต่ แต่ผมแบกไปตลอด
บางทีไม่หรอกบางที mix เขา channel ไม่พอก็ต้องใช้ ดี ไอ เป็นส่วนประกอบด้วย
อืม ดีไอมันก็ต้องเข้ามันก็ต้องมันก็ต้องเข้าไอ้นี่อยู่นะพี่ <laughs> เข้าเข้าเข้า mix อยู่ดีอะ
ก็ใช่แหละแต่ว่าอย่างสองมันไปรวมหนึ่งไง
อืม
อ่ะอย่างไวโอลินไวโอลินแบนโจอย่างเงี้ยอ่าอ่าอ่า
อ่าเนอะ อันนั้นก็เป็นประโยชน์อ่าเขาเรียกว่าผลพวงประโยชน์อีกอันหนึ่งของดีไอนะ
ผลพวงผลพวงครับอันนี้ผมเรียกผลพวง
อ่าอ่าใช่แต่จริงๆแล้วมันก็ มันก็มันก็เป็น sub mix จะเรียกเป็น sub mix เล็กๆก็ได้มันขึ้นอยู่สเปคว่า ดี ไอ มันใส่ได้กี่ช่องอะไรเงี้ยมันมันก็มันก็พูดยากไง
อ่ะใช่ใช่ใช่
เพราะ ดี ไอ มันก็มันเหมือนมันหนึ่งบางทีบางทีเขาผลิตผลิตมาแล้วก็แบบ two in one นี้ก็มีแบบ three in one เนี่ยมันก็มันไม่ใช่ว่าเป็น ดี ไอ แล้วจะต้องทำแบบสิ่งเดียวตลอดอย่างเงี้ยก็เหมือนเอฟเฟกต์อะแล้วก็มีเอฟเฟกต์เสียงรวมมีอะไรเงี้ยมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ
อือฮึ
บอยเขาเหม็น ซ่อม Modify Setup อื่นๆ ทุกอาการทุกปัญหา ช่างชำนาญการทางด้าน Pick Up เป็นพิเศษ บอยเขาเหม็น ติดต่อได้ทาง Facebook เลยครับ อนุวัฒน์ Custom Guitar Relic ช่าง relic คนแรกของไทยที่ทีมช่างจาก Fender Custom Shop ยู เอส เอ ยังบอกว่างานดีกว่าพวกเขาซะอีก custom กีตาร์ทำสี ด้วยสูตรผสมไนโตรแบบดั้งเดิมที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ ติดต่อได้ที่ Facebook อนุวัฒน์เขียวเกลี้ยงได้เลยครับ PAPABenzworld สร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับกีตาร์มากมาย ทั้งสอนกีตาร์ แสดงสด test อุปกรณ์ ทำ custom กีตาร์และอื่นๆ ติดตามได้ทั้ง YouTube ไอ จี Facebook Page TikTok ในชื่อเดียวกัน หากทุกคนที่กำลังรับชมคอนเทนต์นี้อยู่ แล้วชื่นชอบว่าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์ อยากให้ทุกคนช่วยกัน donate บริจาคตามเลขบัญชีนี้ เพื่อที่จะเอาไว้เป็นทุนในการทำคอนเทนต์ต่อๆไป